กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ วันนี้ผมจะมาพาพี่น้องมาดู สุดยอดผลงานของการเพาะอ้อยด้วยทรายครับผม นี่นะครับ การเพาะอ้อยด้วยทรายครับผมครับ เบิ่งเอาตัวครับพี่น้องครับ นี่คือพันธุ์อ้อยที่ถูกคัดออกนะครับ นี่คือพันธุ์อ้อยที่ถูกคัดออกตอนปลูกนะครับ พันธุ์อ้อยที่เห็นว่าจะไม่ขึ้นนะครับนะครับ นี่คือพันธุ์อ้อยที่ถูกคัดออกตอนปลูกนะครับ ที่บอกว่าจะไม่ขึ้นนะครับ พี่น้องดูนะครับ เอามาเพาะด้วยทรายครับ เป็นไงล่ะครับพี่น้องพุ่นแล้วครับหนาบักคักเลยครับเนี่ยพ่นน่ะขึ้นมาอย่างสวยงามครับ นี่คือพันธุ์อ้อยนะครับ ที่ที่ถูกคัดออกตอนปลูกนะครับ ที่เห็นว่าจะไม่ขึ้นนะครับ ผมเสียดายเพราะว่าผมซื้อมาแพงนะครับ ผมก็เลยเอามาให้พี่เล่เพาะด้วยทรายนะครับพุ่นนะครับ พี่น้องเอ้ยสะออนให้พุ่นไหมครับหนาคักบักคักครับผมอันนี้คือปลายอ้อยนะครับ ที่แบบทิ้งไว้ระเกะระกะแห้งๆนะครับ ที่วันนั้นผมถ่ายลงคลิปนะครับ ว่าเพาะอ้อยด้วยทรายนะครับ ที่มีสาวๆเด็กๆที่ร้านมาช่วย มาช่วยแกะกาบมันนะฮะ มาช่วยแกะกาบอ้อยครับ นี่นะครับ พร้อมปลูก พร้อมที่จะลงหลุมปลูกทั้งหมดเลยครับนี่ ปลูกปุ๊บเกิดปั๊บครับผมนี่คือผลงานเพาะอ้อยด้วยทรายครับผม ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างในเด้อครับผมกราบขอบพระคุณหลายๆครับ